สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศนะครับ วันที่ สิบเก้า นะครับ สิบเก้า อ่ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้นะครับ เรามาดูนะครับ เอ็ม ที Audio นะครับ เอ็ม ที Audio กำลัง ต่อเครื่องนะครับ โดยพี่สุธรรมครับสวัสดีครับพี่สุธรรมครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
นะครับ
เจอกันนะครับยี่สิบยี่สิบเอ็ดนะครับพรุ่งนี้เจอกันที่สนามครับ
ครับผม ครับ สนามหญ้าป่ะครับหรือสนาม
กับแบรนด์ใหม่ล่าสุด
demo
สนามสนามหญ้าครับ
ครับผม ตอนนี้อ่า
กำลัง setting
พี่สุธรรมเอาตู้เสียงกลางรุ่นใหม่มาครับ รุ่นไหนครับ
นัวครับ นัวหนึ่งหนึ่งสอง
นัวหนึ่งหนึ่ง นัวหนึ่งหนึ่งครับ
มาแต่เบิ้งนัวบอ
โอ
นั้วหนึ่งหนึ่งสองครับ
เป็นดอกสิบสองนิ้วหนึ่งดอกแล้วก็ อ่า
unit เสียงแหลมหนึ่งดอก
อยู่เสียงแหลมหนึ่งดอกครับผม โลเป็นของรุ่นไหนครับพี่สุธรรม
โลเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วครับ
ยี่สิบเอ็ดนิ้ว
ปีนี้เปิดตัวยี่สิบเอ็ดนิ้วตัวใหม่ครับ
โอ้เปิดตัวของเป็นเป็นแบรนด์ เอ็ม ที โดยเฉพาะเลยครับ
ใช่ครับผม
power ที่ใช้ก็เป็นรุ่นนะครับเป็น เอ็มที
ใหม่ครับ
ครับรุ่นใหม่ล่าสุด
เอ็ม ที ตัวนี้ เก้าพัน ไอ ครับแล้วก็ใช้สี่ channel เป็นปรับเสียงกลางนะครับ
โอ้ โอ้สี channel ครับนี่ครับ
ใช่ครับ
โอ้หน้าตาแบบว่าสวยแห้งครับผมมักเอ นี่ครับ เป็นแบรนด์ เอ็ม ที ครับนี่ครับ อ่าครับคืนโก้งเรียบร้อยแล้วครับด้านนั้นก็เป็นของ อุบลราชธานีโอ้อำนาจเจริญครับอำนาจเจริญ สนับสนุนโดยโอออบิทครับท่านประธานคำพูนครับ พูนจิตภาพยนตร์แล้วก็ อ่าเทว่าครับเนตรพันธ์ครับนี่ครับมาจากอำนาจเจริญครับทีมงานอำนาจเจริญเพื่อนเรากินข้าวครับเบิ้ง ทีมงานอำนาจเจริญครับ สวัสดีครับอาจารย์กระป๋องทราบว่ามาเด้อมาเด้อ นี่ครับทีมงานมันกำลังกินข้าวครับตอนนี้ครับอำนาจเจริญ อาจารย์อาจารย์ยังกินมากินอีกแล้วนะ นั่งกินกันมีย้ำอยู่หันไปทำกินนะ ครับโศกไส้ดุมลาดมิวสิกครับผม ปลาโศกไส้ผมมาป่ะปลา
ไม่ครับ
โอ้ถามมาป่ะพ่อท่านโอ้ถากินครับถากินครับ นี่ครับทีมงานอำนาจเจริญครับนี่มิตรบุญรอครับผมโอ้แซ่บอาจารย์แซ่บครับ สวัสดีครับผม โอ้สวัสดีครับป๋าเออไหนครับกินครับ โอ้ตำหงกับสมตำ
ครับเจอครับนะครับเจอครับ
ครับสวัสดีครับป๋าสวัสดีครับนี่
ตำฮุงครับตำฮุง
ตักตักตักอาหารมากินน้ำเนี่ยครับป๋าอยู่หันอยู่รถครับ
ผมเลยครับเดี๋ยวผม
ครับ มีบริการอาหารในพร้อม นี่ครับทีมงานอำนาจเจริญครับนี่ครับ มาเต็มรูปแบบครับอาจารย์โปรแคนไปเซบูนี่ <laughs> อาจารย์โปรแคนไปต่อไฟอยู่ครับตอนนี้ครับ นี่คือคือแบรนด์นี่เขาจะมามือเสาครับมีมีหนึ่งหลอกสองหลอกสามหลอกสี่หลอกยังอีกสี่หลอกครับ คือ แบรนด์อ่าสี่คูณสี่โอ้สองสี่คูณสี่นี่ครับมือเขาจะมาอีกครับ เพิ่นกำลังเปิดเพลงฟังครับระหว่างเปิดเพลงฟังมันกับเบื้องหนังไปนํครับครับทีมงานครับ สวัสดีครับทีมงานครับทีมงานอ๋อครับมาจาก จังหวัดสุรินทร์ครับผมจังหวัดสุรินทร์ครับโอ้ เอ้าอาจารย์มาอยู่ที่ไหนครับนี่ครับ อาจารย์อาจารย์ไปจักเขากินครับ ผมอยากเบิดก่อนนะไปจับเขามากินก่อน อยู่อยู่ผมนะครับบอกกับรถแห่นะครับเด้อ มีมีบริการอ่ากับเขานำนะครับ จะไปทำกินก่อนครับผมอยากมันเบิดก่อนนะ ยังไหนอยู่ครับตอนนี้ นะครับทีมงานเครื่องเสียงมาจากสังขะอะไรกะ ปราสาทนะครับเนาะอำเภอปราสาทมีอ่าทดสองสายครับไปครับไปครับ ครับไปครับ อ่าครับนี่ครับผมว่าทำไมมันมืดเนาะว่าได้เปิดแฟลช อ่ามันอันอยู่อำเภอไหนครับ อำเภอปราสาทนะครับเนาะ อ่าส่องสายยังครับมิวสิกซาววันนี้มาซีกุซีอุบลราชธานีม่วนบ่ครับม่วนบ่ พุ่ม ครับแล้วมือจะแจกเสืออยู่ครับแจกเสือแซ่ซ่าใส่อยู่ ครับผมโอ้ยผมขอที่ไหนครับผมกินบ่ได้ครับผม <laughs> นี่ครับนี่ครับทีมงานอู้เป็นตะมวนนะครับเนาะอู้ ครับไปตั้งคำว่ากินแล้วอาจารย์นะครับผมนี่ครับอาจารย์บอยอาอา ดับเบิลยู อาร์ ครับนี่ครับนี่ตัวจริงจริงคนดังนี่คนดังนี่ เอฟ ซี จะมาหลายในมือนี่ครับผมไอ้ผมขอหอยเขาแหน้ำเนื้อไอ้เด้อ
ครับผมเอ้ย
อ่าผม มวนๆนะครับเนาะครับโอ้ครับตามสบายครับอีกครับโอ้บอกกันมือสองโมงเช้านะครับเด้อสองโมงเช้าเขาจะเริ่ม demo ครับนะครับนี่ทีมงานมาจากจังหวัดสุรินทร์ครับบรบกวนครับผม ครับผม มาสามทีมบ่ครับโอ้สุดยอดเลยครับนี่สามทีม
ฝากฝากเอทีนะครับ
ครับเอทีครับ
ครับ
จากอำเภอไหนเอาอำเภอไหนครับ
สาขาครับ
สาขาคือกันนะครับเนาะ
ครับ ไปรถแห่จากเจ้าเซาซิ่งครับผม
โอ้ครับผม ผลิตตุ้มพวกเองเนี่ยบ่ครับ
ครับผมรับเฮ็ดรับ้ขายครับทุกอย่างครับ
โอ รับขายพร้อมเบอร์โทรเบอร์โทรติดต่อเบอร์ไหนครับ
ศูนย์เก้าศูนย์สามหกศูนย์ศูนย์แปดเก้าเก้าครับ
ติดต่อได้ดีครับเนาะ
ครับติดต่อครับศูนย์เก้าศูนย์สามหกศูนย์ศูนย์แปดเก้าเก้าครับผม
ครับจะได้ อืมจะได้ตุ้มพวกไหนกับติดต่อได้บ่ครับ
ได้ครับได้ครับ
เสียงกลางกับเฮ็ดบ่ครับ
ยากลางกระเฮ็ดครับผมเฮ็ดทุกอย่างครับ
อืม
เฮ็ดทุกสูตรครับผม
<laughs>
นี่เฮ็ดทุกสูตร
ไอ้ทุกส่วน
ทุกสูตรครับทุกสูตร
ครับ เอฟ ซี เอ เอฟ ที กำลังมาแห้งครับตอนนี้โอ้ยขอบคุณหลายๆครับนี่ครับ
ครับ
ครับโอ้น้ำแน่ครับผม
อยากอยากอยาก อยาก
โอ้ เอฟ ซี หลายตัวนี่
อยากอยากได้
โอ้ยให้ผมจับมือครับจับมือโอ้ยคนดังอยู่ตัวนี่ <laughs> ผมว่ามาขอบคุณคนดังครับ <laughs>
อยากอยากได้สูตรไหนหรืออยากได้เป็นสูตรของเจ้าของกับมีครับมีให้ครับ
โอ้มีเพื่อทุกอย่างบ่ครับ
ครับ รับออกแบบ
ราคาเป็นกันเองบ่ครับ
ครับราคาดีครับออกแบบให้ได้ครับเอาสูตรของเจ้าของก็ได้
โอ้ครับขอบคุณ
บ่อยากคือไผสิครับ
เนาะบ่อยากคือไผก็โทรหาได้เห็นบ่ครับ
ครับ ได้ครับได้โทรมาเลยครับปรึกษาได้ครับ
ครับ มือพอกันนะครับมือนี่จัดเต็มนะครับเนาะ
ครับผม จัดเต็มครับ
ครับถึงมาหน่อยแต่ว่า
ตอนตอนแรกว่าสิมาแปดคูณแปดครับพอดีมีงานแห่มืออื่นอยากบ่ทันเลยมาสี่คูณสี่ครับผม
โอ้อยู่บ้านก็มีเฮ็ดรถแห่นำเพื่อนบ่ครับ
มีครับมีครับ
รถแห่ซื้อไว้จังไดครับ
รถแห่จันเจ้าซาวซิ่งครับ
โอ้เจ้าสาวซิ่ง
ครับผม
โอ้
โอ้แห้ง
ย ครับจากสังขาครับพี่น้องจากสังขาโอ้ขอบคุณหลายๆครับทุกคนก็ตามสบายเลยครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
ในห้องอ่ะ
ถ้าวันกินเขาไป
เดี๋ยวครับคำขับไปเองตรงนี้ครับเด้อ
แค่หน่อยครับ
นี่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับตอนนี้ แบรนด์เพิ่นกำลังมาครับทยอยมาเรื่อยๆครับ เอฟ ซี ดับเบิลยู อาร์ นี่ครับเฮียหมูหนุ่มพระเจร สายนั้นเรื่องมาแรงสายเรื่องมาแรง
เรื่องเดียวพอจะจบอยู่ สายน้ำเลยป่ะเอาเลย
บ่เป็นบ้าบ่ใช่ ครับหนังครับหนังครับเบิ่งที่จอซ่อนแสงครับแหม จอจะซ่อนแสงครับจากอ่าพี่สมศักดิ์ครับนี่ตัดให้งามหลาย โอ้สุดยอด นี่ครับนี่คือออบิทครับออบิท เดี๋ยวผมเอาตารางมาดีกว่าว่าตัวนี้สิเพราะว่ามานี่คือมีอย่างหอยแน่ตัวนี้คือ เอ็ม ที ของพี่สุธรรมครับ เปิดกำลังต่อสายครับเจ้าได้จะล่องเครื่องครับเจ้าได้สวนในเบื้องอีกไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้คือบริษัทที่สุดยอดครับ ผมที่เฮ็ดเครื่องเสียงมาผมจะไหวฟังแต่ก่อนผมก็ใช้ลำโพงอบอ้อมครับนี่ครับของ ท่านกำนันนะครับสมควรครับนี่ครับนี่ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ พี่ทานข้าวมายังครับ
ยังเลยพี่
นี่ครับทานข้าวไปทานข้าวก่อนผมดูว่าหมดก่อนครับอยู่ข้างรถแห่ครับ
ได้ได้ เดี๋ยวช่างมาทำไฟ
โอ้เขากำลังต่อไฟให้อยู่ครับแป๊บหนึ่งครับพอดีพร้อมกันพอดีครับเนาะ นี่ครับสวัสดีครับป๋าสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ มาถึงนานครับไม่ได้มาทักทายครับเพราะว่าลำ
ถึงมันทุ่ม
ตุ้มนะครับ มาจากกรุงเทพวันนี้
จากนครสวรรค์
มาจากนครสวรรค์นะครับอบอ้อมเรามาใช้วันนี้เราเอาลูกตู้รุ่นไหนครับมาครับป๋า
สาม
เสียงกลางเป็น
กลางเป็นสิบสองนิ้ว
สิบสองนิ้วนะครับสิบสองนิ้วของอบอ้อมครับ นี่ครับสิบสองนิ้วนะครับแหลมหนึ่งครับ อ่าโลโก้ครับอบอ้อมโปรครับโปรอบอ้อมครับเนี่ย เสียงเบสครับเสียงเบสก็เป็น สิบแปดนิ้วครับนี่แปดดอก power amp ครับก็เป็นของทาดาครับทาดา ทาดาครับครบเสร็จเลยครับเนี่ย เดี๋ยวจะได้ฟังครับตอนนี้ตอนนี้เวทีกลางกำลังทดสอบเสียงครับ นี่ครับเดี๋ยวป๋าป๋าป๋ากินข้าวนะครับป๋า กินข้าวนะครับตรงนั้นครับ ตอนนี้เป็นของกิฟครับ กิฟปีนี้ครับมีทีเด็ดครับ เฮียศักดิ์สิทธิ์ทุ่มเทมีกองสุดพร้อมครับนี่ครับมี demo โดยอาจารย์ เมื่อกองแบบเมื่อเสียบครับแน่มาครับเอ้า อาจารย์โปรแค่ผมนึกว่าเมื่อนอนแล้ว เอ๊ยยังอาจารย์
ครับสิเป็นผู้มีได้เนี่ยผมเป็นว่าสิมีอย่างเดียวครับต้องต่อไฟ
โอ้ ผมนึกว่าอาจารย์โปรแค่สิแบบว่ามาแบบแบบสบายๆไว้ที่ไหน
สบายเลยครับ
โอ้
ที่แรกอยากมาแบบรอๆคือหมูเขาครับ
โอ้
ต้องเหลือมวยทุกทีมครับ
นี่นะการการสิเป็นมือเป็นมืออาจารย์เนาะต้องทุ่มเทไว้ทุกอย่างนะครับเนาะ
เขาเห็นแล้วเขาแล้วมูก็ต้องแล้วนะ
โอ้สุดยอดอีครับขอบคุณอาจารย์โปรแค่หลายๆครับสุดยอดมือมิกของเมืองอำนาจครับจะได้ทำประธานครับพูดกับมาหอดเป็นบ่ครับ
กำลังแวะซื้อเนื้ออยู่ครับ
โอ้ยสุดยอดครับผมถ่ายกินอยู่ครับนี่ครับ ตามสบายเลยอาจารย์ด้วยครับโอ้ยอาจารย์โปรแค่ครับต่อไฟอยู่ตอนนี้ นี่ครับกี่กิบครับ ตัวนี้ของกิบครับตัวนี้ของอ่าแซดซ่าครับนี่สุดยอดครับนี่ครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งว่าผู้ใดมา demo นะครับนี่แซดซ่าครับ ใส่ตู้มาเสียงกลาง สี่ตู้ครับโล่สี่ครับ power amp ที่ใช้นะครับก็เป็นของ แซดซาว สี่ channel โอสอง channel ครับรุ่นสองสี่เอสครับทั้งสองรุ่นเลยครับ ก้อนกะของแซดซาวครับ นี่ครับ ตู้โล่หน่อยๆครับแต่ว่าฟังเสียงแบบโหดได้ครับนี่ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งว่าผู้ใดมานะครับแหม บรรยากาศสดๆครับตอนนี้ที่บริเวณจัดงานเดชอุดมซาวด์แอนด์ไลท์ครับ โอ้กระดังดีแต่ว่า สวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้สปอร์ตอย่างดีว่าเครื่องเสียง <laughs> นี่ครับอาจารย์โบ๊ทกับมาครับนี่ เปิดเพลงฟังอาจารย์
มันอยู่คนมาได้
อัดเลยอัดชัวร์เลยเอา เอาอาจารย์หมูกับมาอาจารย์หมูกับมาแม่ หมูซื้อโวซื้อสวิตครับ <laughs> ไม่ได้น้องใส่กับหมูแดง ครับ ไม่ได้น้องใส่กับหมูแดง โอ้ยมาผมด้วยครับด้วย นี่ป้าป้าป้านี่ครับ นี่ครับผมพูดหลายครับพ่อเยี่ยมเยี่ยมครับนี่ครับกำลังร้องเสียงผมให้ร้องใช่ไหมครับเครื่องเสียงสบายสบายกันมิกแต่ว่าท่านใดถือใจก็เอาถือใจเลยครับ ตามสบายครับพี่สไตล์ครับ มันม้วนนักบาเนาะ นี่ครับรอวันนี้พอดีโอ้ยแน่นอนแน่นอน
โอ้สองร้อยคน
แน่นอนครับ นี่มิกใส่ครับเจ้าครับครับ นี่ครับฟังเสียง ทีไลติ้งครับแซ่ซานะครับขอบคุณป๋าหมีด้วยครับ ตอนนี้ก็คือเป็น พี อาร์ ครับหรือ พี อาร์ จากสังขะครับตัวนี้ เอ เอส ครับ เอ เอส นะครับจาก จังหวัด สมุทรสาครอุปปราการครับผมตัวนี้อีโวครับอาจารย์ โจ้ครับไปเบิ่งพระที่งานอาจารย์โจ้ประเทศยังยังครับ โมแมน แมน นี่มาเบิ่งข้างหลังหลังวิธีครับ ด้านหลังวิธีของอาจารย์โจ้ประเทศยังครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม เป็นยังครับนี่ครับเอาอาจารย์โจ้สวัสดีครับผมอาจารย์
โอ้กินเขาครับมากินเขา
กินครับครับอะไรยังครับกินครับ
หลายอย่างครับ
โอ้หลายอย่าง
มาอุบลมีแต่แนวแซ่บๆครับ
แซ่บป่ะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาเบียร์ให้กินนะครับเด้อ
เดี๋ยวผมมากินเบียร์นะครับ
เดี๋ยวไปกันมาก่อนครับ
เดี๋ยวผมมากินเหล้ากินเบียร์ครับ
ครับกินยังครับ
ไอ้ของห้องเมื่อบานได้อยู่ครับ
<laughs> คือกันนะผมเลย ครับนี่ครับอาจารย์โจที่แม่อาจารย์โจครับผมพี่ครับครับเต็มครับโอ้สุดยอดครับผมขอบคุณหลายที่มาร่วมงานครับโอ้อาจารย์โจครับ
ครับ
เบอร์สองโมงเช้าเก้านาฬิกานะครับเนาะ
อันมืออื่น ผู้ใดจะมาเบิ้งนะครับในรอบในรอบเช้าผมจะแจกมิกโตหนึ่งใบแจกมิกโตหนึ่งแล้วก็เสือพร้อม
โอ้
ผู้ใดมาก็มาแต่เพราะว่าเสือเป็น limited edition บ่ได้มีขายทั่วไป
โอ้ แม่บอกครับ
ครับแล้วก็บ่ได้แจกทั่วไปพร้อม
โอ
มาแจกงานอุบลเป็นหม่องแรก
้ โอ้สุดยอดเลยครับ
ครับ แล้วก็มี มีของจากท่าดามี จากเวอริโกมาโชว์
โอ
นะค้รับแล้วจากผู้ใดมากกับมือเอื้อนมาถ่ายรูปถ่ายหยังเดี๋ยวมีของที่ระลึกให้ทุกคนครับ
โอ้มาถ่ายรูปกับอาจารย์โจกันได้สองทีคือกัน
ครับรูปด้วยสิครับรูป
โอ้ได้รูป
ครับรูป
โอ้ แล้วก็ตลกดีครับผมขอบคุณอาจารย์โจหลายครับรบกวนครับนี่ครับ นี่คือด้านหลังของอ่าตู้ลำโพงอีโวครับนี่ เป็นห่อไว้อย่างดีเลย ตัวนี้เป็นของว่าเทคครับว่าเทค ตัวนี้ว่าเทคครับ แล้วก็นี่คือของ Vision Audio ครับได้ภาพทั้งของนี่โอ้อาจารย์โจเราเตรียมของมาเพียบเลยครับพี่ ไปเป็นที่อาจารย์โจครับบงวิทักษ์ครับห้ามพลาดนะครับ นี่ขอบคุณอาจารย์ตาลครับเป็นซอยรถแห่ครับ มาเป็นเครื่องเสียงกลางครับ ประชาสัมพันธ์ครับ นี่เฮียนนเฮียนน ใครยังเฮียนนเฮียนนใครยัง อ่าแล้วไปเป็นวิธีการครับ ป้าเครื่องเสียง ป้าเครื่องเสียงดังดีครับดังดี แมงโก้ไรติ้ง ครับ ขวามีเสียงนะครับนี่ครับสุดยอดครับป๋าสุดยอดนะครับครับนี่ครับแมงโก้ซาวครับผม รับรมมิวสิกครับ โอ้รถแห่ครับรถแห่เอ้ย นี่บัตรก็มา เอ้าเพชรนอนน้อยจะนอนนะ นี่กับบรรยากาศในงานตอนนี้ครับ เมื่อสองโมงเช้าครับห้ามพลาดครับผม โอ้เครื่องเสียงวิธีการก็ดังดีแต่ว่า สุดยอดครับผม วิธีการหน่วยไหนครับวิธีการของแมงโก้ครับแมงโก้ครับขอบคุณแมงโก้แล้วขอบคุณอ่าวิชั่นออดิโอนะครับขอบคุณวาเทคนะครับขอบคุณพง พิทักษ์ครับผมอีโวนะครับขอบคุณ เอ เอส เอส Audio นะครับขอบคุณ อ่า ดับเบิลยู อาร์ ครับผม ขอบคุณแซ่ซาวครับแซ่ซาวพระเอกในงานนี่ครับแซ่ซาว ขอบคุณบริษัทกิฟครับ บริษัทกิฟปีนี้มาแบบยิ่งใหญ่ครับเซาซีลอกหาลอกแหละครับมีกล่องสดมาพร้อม ขอบคุณจอยดีครับจาก เอ ดับเบิลยู แอล ดี ครับ อ่าทัชสกรีน เดี๋ยวยางไปเลยครับนี่ครับโอบอ้อมครับมาฟังเครื่องโอบอ้อมแล้วจะไง ผมจะให้เศร้าเช็คไปเรื่อยๆครับให้จนว่าพอใจว่ามืออื่นเย อ่าสะใจบ่นะครับนี่โอบอ้อม คืออีกอีกซีล็อกนี่คือเป็นบอลมากครับคือของ อ่าเอ็มออดิโอยังไงละเดี๋ยวเบิ่งกัน ตัวนี้ของ เอ็ม ที ครับ ในงานครับในงานโอ้โห เดี๋ยวครับจอหนังครับจอหนัง โอ้จอหนังงามได้ครับ อะไรพี่ โอ้โห ครับในบริเวณงานครับอ่าก็คือครับ ตอนนี้เวทีกลางครับกำลังบรรเลงครับ มาครับ สวัสดีอาจารย์แม่นครับ เพื่อจะไปมีโอกาสมาหานะครับมาถ่ายรวมผมเลยนะครับเด้อ มือพอกันครับเฮียโนนมือพอกันจะสองโมงเช้านะครับเนาะ ครับตอนนี้ก็เริ่มจะ เช็คระบบเสียงนะครับเนาะเช็คระบบเสียง กันหมดแล้วแบนด์เขากำลังทยอยมาครับ ครับก็จะได้เจอกันครับมืออื่นครับเดี๋ยวจะได้จะได้สวัสดีพวกยีครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ให้ เกียรติมารับชมครับและก็ติดตามครับ จะได้ก็ผมจะได้สวัสดีบางอีกเป็นระยะระยะครับ มาเบิ่งอ่ามันทำงานครับโอ้สุดยอดหลายอาจารย์สุธรรม ครับพี่สุธรรม ในแบรนด์ เอ็ม ที Audio ครับผม
ไอ้ไอ้ไอ้มีปลั๊กโหลดบ่ทีมงานมีปลั๊กโหลดบ่ผมอยากให้ไอ้ตั้งปลั๊กโหลดตรงนั้นอันนึงเลยนะคนจะมาเขาที่หลังมันจะได้ง่าย
ครับ มีอยู่ ครับ ครับผม
แม่นบ่ไอ้
ครับครับครับ
เพื่อเพื่อปักสุดท้ายต่อหลุดมาดิสามร้อยแปดสิบเขาทั้งยวงหมดเลยนะครับ
ครับผม
จะได้ง่ายกับคนมาขาได้เขา
ได้ได้ครับได้ครับ
ฝากพี่เนี่ย
ครับผมครับได้ครับ นี่ครับโอ้ยไฟวะ โอ้เครื่องเสียงเวทีกลางก็ดังดีแต่วะ ดังดีเนาะเฮียโนเนาะ โดยแมงโก้ซาวครับแมงโก้ซาว
แก้ปัญหาตัวนั้นก่อน
ตัวหาตัวไหน
นั่นแล้วไฟ มันซอดเด้เหรอ
ตัวไหน
ตู้แล้ว
มันหมดสดเลย
ซอดแล้วเนาะ
ตัวไหน
ไปบ่ายบางเที่ยว
อ่าเอาสวัสดีครับเราจะแก้ปัญหานี้หน่อยอ่าเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ
เออ